วันนี้แพรจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารไทยโบราณในห้างย่านนนทบุรีที่ขายราคาไม่แรงค่ะ เมนูอาหารไทยหาทานยากเยอะมาก และราคาเริ่มต้นแค่ เก้าสิบ บาท ซึ่งร้านนี้นะคะเขามีเมนูหลากหลายสุดๆ แถมยังมีเมนูข้าวปลากระพงจานละหนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยนะคะ ได้ปลายกตัว พิกัดร้านนะคะ ตั้งอยู่ในเดอะมอลล์งามวงวานชั้น G ค่ะ อยู่ฝั่งตรงกรีนเฮาส์ที่เป็นห้องกระจกทางขวามือของห้างนะคะ ชื่อว่าร้านละลานรส ซึ่งอันนี้จะเป็นบรรยากาศที่หน้าร้านค่ะ ร้านตกแต่งสวยมากที่นั่งเยอะ เมนูอาหารเขาก็จะมีเป็นรูปเล่มแบบนี้นะคะ เวลาสั่งเราก็สามารถกดสั่งผ่านแท็บเล็ตได้เลยค่ะ เขาก็จะมีรูปชื่อราคาบอกเอาไว้ เมนูแรกนะคะ แพรสั่งเป็นไข่ลูกสะใภ้ค่ะ จานละหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้จะเป็นไข่เป็ดเอาไปดาวนะคะ ดาวมาแบบขอบกรอบๆเลยค่ะ แล้วเขาก็จะราดเป็นน้ำซอสมะขามเปียกกับหอมเจียว อารมณ์เหมือนเรากินไข่ลูกเขยค่ะ แต่เป็นเวอร์ชั่นไข่ดาวนะคะ น้ำซอสจะรสชาติหวานเปรี้ยวไข่แดงเยิ้มๆ กินคู่กับข้าวสวยคือเข้ากันมากๆเลยค่ะ ส่วนจานนี้เป็นข้าวปลากระพงทอดน้ำปลาได้ยกตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ปลากระพงเขาทอดมาได้กรอบนะคะ แล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับพริกน้ำปลามาให้ราดคู่กัน แนะนำให้ราดผสมกันแบบนี้เลยค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด ถัดมาเป็นจอแรงกุ้งที่หนึ่งร้อยหกสิบ ของที่ร้านเขาจะเพิ่มข้าวตังมาให้นะคะ เสิร์ฟมาคู่กับผักลวก ตัวนี้จะเป็น feel แกงกะทิรสชาติคล้ายหลนใส่กุ้งค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวาน พวกแตงโมปลาแห้งก็มีนะคะ อันนี้จานละ เก้าสิบ ค่ะ ปลาแห้งหอมดีนะคะ รสชาติเค็มหวานเข้ากันดีกับแตงโมสดชื่น เป็นจานที่กินเพลินๆเลยค่ะ เมนูต่อมานะคะ เป็นของว่างไทยโบราณเรียกว่ามาห่อค่ะ จานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวไส้แจกคล้ายกับไส้ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ แต่รสชาติออกเค็มกว่านิดนึง กินคู่กับสับปะรด เมนูต่อมานะคะ เป็นแกงกะทิฟักทองสะโพกไก่ สองร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งตัวนี้จะเป็นแกงใส่เนื้อสะโพกไก่ค่ะ แล้วใส่ลงไปในฟักทองที่เขานึ่งยกลูกนะคะ ซึ่งเวลากินอ่ะพนักงานเขาจะมาหั่นเสิร์ฟเป็นชิ้นๆให้แบบนี้ค่ะ ซึ่งตัวฟักทองนะคะนุ่มมาก น้ำแกงนะคะ รสชาติเผ็ดกำลังดี มีความมันของกะทิ เนื้อสะโพกไก่คือมาแบบนุ่มเลยค่ะ ตัวนี้กินคู่กับข้าวสวยได้เลยนะคะ แล้วมะเขือเขาก็นุ่มมากๆ เมนูต่อมานะคะ แพรจัดเป็นแกงรันจวนกระดูกหมูอ่อนค่ะ เมนูนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งแกงรันจวนนะคะ ก็เป็นแกงไทยโบราณค่ะ ตั้งแต่สมัยรห้านะคะ ตัวนี้จะเป็นแกงที่ใส่กับน้ำพริกกะปิ แล้วก็จะใส่เป็นใบโหระพากับพวกตะไคร้ น้ำแกงนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด โซดร้อนๆคือคล่องคอเลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแกงระแวงไก่ ตัวนี้ก็เป็นแกงไทยโบราณค่ะ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งตัวพริกแกงอ่ะแจกคล้ายกับพริกแกงเขียวหวาน แล้วเขาก็จะใส่เป็นขมิ้นตะไคร้ลงไปนะคะ รสชาติน้ำแกงนะคะ จะออกมันๆ มีความเผ็ดความหวานออกคลุกคลิกค่ะ กินคู่กับข้าวสวยราดลงไปแบบนี้นะคะ ไก่นุ่มมากๆ จานต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นข้าวผัดเคยค่ะ จานละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ซึ่งร้านนี้นะคะ เขาผัดเคยมาแบบชุ่มมากๆค่ะทุกคน ให้มาแบบไม่ห่วงนะคะ ตอนนี้ผัดนะคะ กลิ่นนี้ออกมาก่อนเลยค่ะ แล้วเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีมะม่วงสับพริกซอยหอมซอยนะคะ เสิร์ฟมาคู่กับกุ้งหวาน เวลากินก็บีบมะนาวลงไปนิดนึง รสชาตินะคะ จะแบบหอมเคยไม่คาวนะคะ มีความเค็มความหวานความเปรี้ยวความเผ็ดจากพริกซอยค่ะ เมนูต่อมานะคะ เรียกว่าโมราซ่อนกลิ่นที่หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบ บาท อารมณ์จะเหมือนผัดห้าฉุนแบบไม่ใส่ไข่ค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะใส่มาทั้งสตอ ชะอม ผักกระเฉด กระเทียมดอง แหนม แล้วก็มีกุ้งสดมาให้ด้วยนะคะ รสชาติซอสเขานะคะ จะมีความออกกลมกล่อมค่ะ มีหวาน มีเค็มนะคะ แล้วก็มีความเผ็ดจากพริกสับที่เขาใส่เข้ามา ตัววุ้นเส้นก็คือเหนียวนุ่มกำลังดี ที่มาของชื่อเดามาจากเวลาเขาเสิร์ฟเขาจะปิดฝามานะคะ พอเปิดออกมาแค่นั้นแหละกลิ่นนี่คือตลบเลยค่ะ และถัดมานะคะเป็นหมูพะโล้คาราเมลชามนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท จากที่แพรกินนะคะ เหมือนเขาใช้เนื้อเป็นส่วนขาหมูนะคะ ทุกคนแต่ไม่มีกระดูก ซึ่งรสชาติน้ำพะโล้นะคะ จะมีความหอมแบบคาราเมลน้ำตาลเคี่ยวค่ะ เขาจะมีพริกน้ำส้มมาให้กินคู่กันด้วย ซึ่งหมูนะคะ นุ่มหนังเด้ง ส่วนไข่ยางมะตูมก็คือมาแบบเยิ้มๆเลยค่ะ แล้ววันนี้แพรสั่งไก่ย่างละลานรสมาด้วยค่ะ จานนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ ได้ไก่ยกตัวไก่หอมเครื่องเทศ กินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วเนื้อนุ่ม อันที่เป็นหมึกไข่น้ำดำหม้อไฟก็ดีค่ะ หม้อนี้ สองร้อยเก้าสิบ เป็น feel แบบน้ำดำใส่กะทินะคะทุกคน ถัดมานะคะ แพรจัดเป็นตับผัดกระเทียมค่ะ จานนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ที่ร้านเขาจะเอาตับอะไปหมักแล้วก็ไปสะดุ้งน้ำมันมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วจะเอามาผัดกับซอสแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปผัดแบบหอมๆเลยค่ะ และพอผัดเสร็จนะคะ เขายังโรยกระเทียมเจียวมาข้างบนอีกค่ะทุกคน รสชาติน้ำซอสนะคะ จะมีความออกเค็มหวาน ผิวข้างนอกตับจะมีความเด้ง ข้างในจะเป็นครีมครีม กินคู่กับข้าวสวยคือลงตัวค่ะ นอกจากอาหารนะคะ เขามีพวกของหวานกับขนมด้วย ตัวเค้กมะพร้าวอ่อนชิ้นละ เก้าสิบเก้า ตัวระหว่างชั้นครีมนะคะ มีเนื้อมะพร้าวอ่อนนุ่มๆด้วย เนื้อเค้กนิ่มมาก ส่วนกล้วยไข่เชื่อมจานละ เจ็ดสิบ กล้วยไข่เชื่อมมาได้หนึบดีค่ะทุกคน พวกข้าวเหนียวหน้าต่างๆก็มีนะคะ มีทั้งข้าวเหนียวมะม่วงจานละหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวปลาแห้งจานละห้าสิบเท่ากันนะคะ ส่วนตัวนี้แพทชอบค่ะ เป็นขนมโค ตัวไส้ข้างในนะคะ ไม่หวานมากค่ะทุกคน แป้งเขาจะมีความนุ่มๆ น้ำกะทิใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนมาเยอะดี ลองไปกินกันดูนะคะ